โอ้ เมื่อยเลยครับ
อืม
ทำยังไงก็ไม่ติด ตอนแรกก็ติดดีอยู่นะ มันเกี่ยวกับอะไรเนาะครับ พี่น้องเอ้ย
ไม่ไปโทรถามช่างเอ้ยคนที่ซื้อมา
คนที่ซื้อมาเขาก็บอกว่าเขาบ่แม่นสร้าง
บอก
อืมเขาขายตามสภาพ
อืม
บ่แม่นต้องหอดมือสร้างอีหลีบ่เนาะ
อืม ตัวนี้เขา ซื้อมาจะพันหาพันขายแปดพัน
อาจจะแม่นมั้งเขาขายแปดพัน
ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นเก่าเลย
อืม
เก้าห้า ส่วนมากมันจะเป็นมันจะเป็นร้อย
ทำยังไงก็ไม่ติดครับผมไล่น้ำมันแล้ว
นะ ปกติมันจะเป็นร้อยสิบแรง
เห็นไหม
ตัวนี้ ร้อยสิบร้อยสี่สิบร้อยหกสิบอันนี้เก้าห้าในตัวแรกเลย
เก้าห้าตัวแรกแล้วเนาะ แล้วกองมันเกี่ยวหรือเปล่า ที่กองแตก ใครรู้ก็บอกผมหน่อยเด้อ ผมไล่หมดแล้ว ไล่ตัวนี้ ไล่ตัวนี้ไล่แป๊บนี่ไล่แป๊บพุ่น มันก็ยังบ่ติด ไหลมูเล่นี่บ่เกี่ยวเด้เนาะมันก็มีหมากของมันเนาะ
มีไหม
ฮะผมก็ใส่
ไม่เกี่ยว
ริมเดิม
ไม่เกี่ยวกับมาก
บ่เกี่ยวเนาะ
ตัวนั้นเป็นตัวถ่วงเลย
เออตัวถ่วงเฉยๆ
เนี่ยปิดน้ำมันไว้ไหล
อืม แย่แล้วครับ ไหนเจมี่ลองสตาร์ทให้เบิ่งเบิ่งเขาบ่ซื้อนะ
ตัวไหนบ่เสื้อ
<laughs> อีกจักรอบ
เอาจน หน้าแหล่หน้าดำอย่างยังบ่เสื้ออีก
<laughs> ไม่มีวี่แวว
คักกว่าเฮ็ดงาน สามหมื่นนะ
อืม ขุดมันยังสบายกว่านะ <laughs> มาสตาร์ทเครื่องเล่น เออโอ้ยขูดสีมาละ ตายละ จะเอายังไงดี สอบถามผู้รู้หน่อยนะ เขาก็ไม่อยากบอกอีกแล้วเนาะ <laughs> ผมแค่หลือมาเห็ดสีซื้อเด้นี่ อย่างอื่นก็ ไม่มีปัญหานะ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มจะมีปัญหาแล้ว คือสตาร์ทบ่ติด สตาร์ทไม่ติดเลย เสียมิมก็เมื่อยเลยครับ พาเสียมิมมาเมื่อย
ก็ยังไม่ได้แล้ว
ซอยยังบ่ได้แล้ว
ไม่ได้เป็นสร้างเลยนะ เป็นสร้างรอยังไม่ได้เลย
ทำยังไงก็ไม่ติด ไหม ไอ้ยะ เดี๋ยวต้องพักผ่อนก่อน หรือต้องซื้อกองมาเปลี่ยนใหม่ ฮะ อากาศมันเข่าปะ
อืม ใช่ลองเอากองเปลี่ยนดู
เนาะ นี่ครับผมเปลี่ยนกองใหม่แล้ว เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยว
ติดปะ
อย่าลองมือ ขออนุญาต
รับประกันครับ ไม่ติด เอาเกือบแล้ว
เหรอ
อืม
แม่นมาเนาะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ตกตกตก
ถ้ามันจะติดว่าต้องปั่นแห้งแล้ว
แม่นเนาะ
อืม
เออฟันแห้งติดฮะ
โอ้แซมขูดนี่แล้ว
คูณมาแล้ว
นี่ มันว่ามีแท่นเครื่องว่าง
อืม
ต้องหาแนวมาว่างดีๆก่อนยังสตาร์ท สีก็ไล่เบิดเฮ็ดสีไปเออ
ไล่ไป เออ โอ้ยเมื่อยเลย
ต้องหาแท่นวางดีๆแล้วค่อยสตาร์ท
ไปจังไหนดีครับ ทำยังไงก็ไม่ติด
รอโครงแล้ว
รอโครงป่ะ
อืม แต่งี้ขูดไปขูดมาลายหมด
อืม ไล่หมดละ
อืม ฮะ ขูดไปขูดมาก็ลายหมด สาทำสีอย่างนี้ แม่นบ่ล่ะ
เนียน ไม่เสีย
มันดึงเยอะลง
โอ้ใครรู้ก็บอกผมหน่อยเด้อ ผิดพลาดประการใด
มันมัน
น้ำมันเครื่องก็เร่งแล้วก๊อกน้ำมันก็เปิดแล้ว เนี่ย ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้ว
รอช่างใหญ่มา
ช่างตุงนะ
อืม ไว้มันสตาร์ทยากมันเวลาเดี๋ยวมันติดมันติดลมมันถึงยังไง
แม่นปะ
เปลือนมันดิ ต้องหาแท่น
<laughs> ติดขวมเลยเนาะ
อืม
ไม่มีแท่นเนาะ ไม่มีแท่นเครื่อง
หาที่วางดีๆก็สตาร์ท
อืม เดี๋ยวต้องกลับไปนอนคิดนั่งคิดกัน อืม มันก็จะบ่มีอย่างหลายมั้งมีแต่ระบบน้ำมันเนาะ อันนี้เนาะ ระบบน้ำมันมานี่มานี่ ผมไล่สายน้ำมันถูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูเด้อ สายนี้เนาะเข้าตัวนี้ ตัวไหนตัวนี้เข้าตัวนี้ สายนี้เข้านี่น้ำมันเข้า ออก นี่สายยังก็ไม่รู้ แล้วก็นี่น่าจะเป็นสายไล่กลับ ตัวนี้ ส่วนมันตัว ก็ผมถอด ออกหมดเลยทั้งไฟวินทั้งอะไรถอดออกหมดเลยครับ มันก็ไม่ติด มันต้องมีไฟบ่ฮึ ฮะ ฮะ
ไม่มี
เหรอ
มันจุดระเบิดของมันเอง
จุดระเบิดของมันเองเลยบ่
จุดระเบิดของหัวฉีดมัน
แล้วไอ้ไฟอันนี้ล่ะ ที่มันปั่นไฟกันเนี่ยมันบ่เกี่ยวกันเนาะ
ไหน
กับพัดลมเนี่ย
ไอ้นั่นปั่นไฟไล่ไฟหน้ารถ
ปั่นไฟหน้า แล้วไอ้ที่ปั่นไฟในนี่ล่ะ มันในตัวมันเองเลยเหรอ
อืม
มันมีแม่เหล็กอยู่นี่บ่
แม่น
น้ำมันก็มานะ ใครรู้ก็บอกผมหน่อยเด้อ จะได้มาทำ ไม่ติดครับ งานนี้ ก็ เดี๋ยวเก็บไปคิดก่อน ต้องถามผู้รู้หน่อยครับถามใครก็ได้ครับ ที่รู้เพราะผมไม่เก่ง เรื่องนี้ นะ เอ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ เมื่อยเลย